สวัสดีเจ้า ปุ้ยเล่าสู่อู้กำเมือง สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปพิเศษ เพราะว่าปุ้ยจะปาทุกคนไปแอ่วน้ำตกสวยๆกันเจ้า เป็นน้ำตกที่อยู่บ่ไกลจากบ้านปุ้ยเท่าไรนั่นก็คือน้ำตกแม่เกิงหลวงเจ้า ก่อนที่เราจะไปแอ่วน้ำตกกันเราจะแวะลวกไข่ออนเซ็นเพื่อนำไปกินที่น้ำตกกันก่อนนะเจ้า ตีบ่อน้ำพุร้อนแม่จอกเป็นบ่อน้ำพุร้อนธรรมชาติเจ้า ที่นี่เขาจะมีจุดบริการลวกไข่ฮื้อและตีแจ่สปาเท้าฮื้อฟรีนะเจ้า แต่หากท่านใดอยากจะอาบหรือว่าแจ่น้ำแร่ธรรมชาติเขาก็จะจัดสถานที่ส่วนตัวไว้ฮื้อโดยมีค่าบริการเล็กน้อยเจ้า ตอนนี้เราก็ลวกไข่ออนเซ็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเจ้า จากนั้นเราจะมุ่งหน้าไปน้ำตกกันเลยเจ้า ซึ่งระยะทางจากบ่อน้ำพุร้อนไปน้ำตกนี่ก็บ่ไกลกันเท่าไรเจ้า น้ำตกแม่เกิงหลวงตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติเวียงโกศัย เขตอำเภอวังชิ้น จังหวัดแพร่ การเดินทางสะดวกมากเลยเจ้า
ตอนนี้เราก็ถึงน้ำตกแม่เกิงแล้วนะเจ้านี่ก็คือไข่ต้มที่ปุ้ยจะเอามากินตัววันนี้นะเจ้าข้าวควบตัว ไปกันเลย ไป นี่เจ้าไปดู ลงไป
ตี้น้ำตกแม่เกิ๋งนี่นะเจ้า เฮาสามารถนำอาหารและเครื่องดื่มเข้ามากิ๋นในน้ำตกได้นะเจ้า แต่ว่าเขาบ่อนุญาตหื้อนำเหล้าเบียร์และของมึนเมา เครื่องดนตรีต่างๆเข้ามานะเจ้า
เจ้าของรถก็อัน หันรถผิดรถถูก
ใคร เอาเจ้าของรถ
เออ
ยังบอกว่า แน่ โอ้ โฆษณาให้เขาก่อน
หมดนะ
แม่ก็ได้ มาขอแม็กซี่หน่อย อยู่นี่
น่าอร่อยเนอะ
อร่อย
โอ้ ไข่หมดละ
หมดแล้ว พุทธังเอาสตังค์ใส่ตู้
ชิมหน่อย ขอชิมหน่อย
นะคะ อ่ะ
ชิมหน่อย โอ้ย
จางหน่อย
แซ่บ ใส่ส้มหน่อย มา
ส้มหน่อย
ส้ม ส้ม เหมาะ เหมาะ เหมาะ
เหมาะอีกแล้ว
มา
ล้ำล้ำ
โอ้ย
ก็น้องอย่างนั้น
โอ้ ไม่แบ่งเลยอะ
เก็บส้มตำเลย
นี่กินแบบธรรมชาติ
โอ้ เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
ไป
ลูกคนไทยนี่หว่า
ว้าว
อาจารย์
ว้าว
โดยเขาจะจัดโซนหื้อเฮากิ๋นอาหารกั๋นได้ตี้น้ำตกจั๊นตี้ 1 ตี้เฮาอยู่กั๋นนี่เจ้า ส่วนน้ำตกจั๊นอื่นๆ เขาบ่อนุญาตหื้อนำอาหารและเครื่องดื่มขึ้นไปนะเจ้า น้ำตกแม่เกิ๋งหลวงเป๋นน้ำตกขนาดใหญ่ตี้ไหลลดหลั่นลงมาเป๋นจั๊นๆ รวมทั้งหมดเจ็ดจั๊น ระยะความสูงอยู่ตี้ 213 เมตรเจ้า กำว่าแม่เกิ๋งเป๋นภาษาพื้นเมืองตี้หมายถึงขั้นบันได บริเวณน้ำตกจั๊นตี้ 1 ตี้เฮาอยู่กั๋นนี่นะเจ้า ก็จะมีป๋าพลวงอาศัยอยู่เป๋นจ๋ำนวนมากเจ้า เป๋นป๋าน้ำจืดทรงกระบอก แบนข้างเล็กน้อย หัวมน ปากเล็ก เกล็ดใหญ่ ลำตั๋วมีสีน้ำตาลอมเขียว หรือเหลือบทอง ด้านข้างมีสีเหลือบเงิน มีแถบสีคล้ำพาดยาวไปจ๋นเถิงหางเจ้า อยู่รวมกั๋นเป๋นฝูง 10 ถึง 20 ตั๋ว เป๋นป๋าในวงศ์เดียวกั๋นกับป๋าตะเพียนเจ้า ตอนนี้เราอยู่ในช่วงเฝ้าระวังสถานการณ์โรคโควิด-19 ทางอุทยานจึงเปิดให้นักท่องเที่ยวขึ้นแอ่วน้ำตกได้ถึงจั้นที่ 4 เจ้า ปะ ไปกันเลย
อุ๊ย อุ๊ย ตรงนี้คือชั้นที่ 2 กิ่งเหมยรอก่อน นี่คือชั้นที่ 2
ซึ่งในจั้นที่ 2 นี่เราสามารถเล่นสไลเดอร์ลงมาได้ตวยเจ้า
เสียงคนหยาดเลย
ต่อไปเราจะไปจั้นที่ 3 ด้วยการเดินลัดเลาะโขดหินขึ้นไปเจ้า นี่ก็ถึงจั้นที่ 3 แล้วเจ้า ไปต่อจั้นที่ 4 กันเลยนะเจ้า โดยการขึ้นไปต๋ามบันไดตี้ทางอุทยานได้อำนวยความสะดวกไว้หื้อแบบนี้เจ้า ถึงแล้วเจ้า น้ำตกแม่เกิ๋งหลวงจั้นที่ 4 น่าเสียดายตี้อีกสามจั้นเขาบ่เปิดหื้อขึ้นไปเนาะ หากมีโอกาสคราวหน้า ปุ้ยจะปาทุกคนขึ้นไปถึงจั้นที่ 7 กันเลยเจ้า หากสนใจมาแอ่วก็เชิญได้เลยนะเจ้า เพราะว่าตี้นี่มีเจ้าหน้าที่อุทยานคอยอำนวยความสะดวกหื้อตลอดเลยเจ้า หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปพิเศษตี้ปุ้ยนำมาฝากในวันนี้นะเจ้า ปี๋ใหม่นี้ปุ้ยก็ขออวยพรหื้อทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยมีเงินทองใจ๊ สำหรับคลิปนี้ปุ้ยต้องขอตั๋วก่อน แล้วมาปะกับปุ้ยแหมใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีเจ้า